อ่าโอเคค่ะนะคะเหมือนเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้เดี๋ยวจะทบทวนของเมื่อเช้านี้ให้นะคะอ่าเราอยู่กันที่บทที่สิบค่ะ H K E G นะคะ我能坐这吗นะคะฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอทบทวนให้ละกันนะคะอันนี้คือขอทบทวนอันนี้ละกันนะคะโยโยค่ะการใช้โยโยกับเหมยโยถ้าไม่มีก็คือเติมเหมยโยได้เลยไม่มีนะคะเหมยโยนะคะแล้วตามด้วยหมิงสืออันนี้เขาให้ location word มา word word of locality นะคะก็คือสถานที่คำศัพท์ที่เกี่ยวกับอบอกสถานที่เป็น word แสดงว่ามันเป็นวลีค่ะไม่ได้เป็นคำศัพท์นะคะ椅子下面有一只小猫บนข้างล่างโต๊ะ下面ข้างล่างเก้าอี้มีแมวแมวหรือหมา不是小猫และ小狗ค่ะมีหมาอยู่หนึ่งตัวค่ะอันนี้ from นี้ก็คือเราอธิบายไปก็คือจำนวนเนาะจำนวนตามด้วยอะไรคะจำนวนอขอพิมพ์แล้วกันจะได้เร็วนะคะขอทบทวนแป๊บหนึ่งทบทวนห้านาทีนะคะเพื่อที่จะให้ไปทำอันนี้ทบทวนห้านาทีพอนะคะจำนวนตามด้วยอะไรนะใครจำได้
ลักษณนามค่ะ
ด้วยลักษณะนามค่ะเนาะเผื่อเพื่อนที่ยังไม่เข้าเมื่อเช้าจำนวนภาษาไทยมาค่ะจำนวนพิมพ์สั้นไม่รับภาษาไทยเราต้องไปไทยสารบัญอยู่ไหนแหละนะคะ number แล้วกันนะเขียนภาษาอังกฤษเลยแล้วกันนะคะเพื่อความรวดเร็วมันไม่รับภาษาไทยเลย word นะคะ word แบบ word จีนนะคะ number ค่ะ number จำนวนค่ะ B E R ค่ะ number ค่ะตามด้วยเลี่ยนสือค่ะเลี่ยนสือคือลักษณะนามค่ะอ่าเลี่ยนสือลักษณะนามค่ะตามด้วยคำนามค่ะหมิงสือค่ะอ่านะคะก็คือการบอกจำนวนนั่นแหละหมาหนึ่งตัวอีเกอร์ชางเตี้ยนนะคะร้านหนึ่งร้านนะคะ学学校里有一个商店ในโรงเรียนมีร้านค้าอยู่หนึ่งร้าน桌子上有一个电脑和一本书บนโต๊ะมีอะไรคะคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องค่ะและเหอค่ะและหนังสือหนึ่งเล่มเนาะนี่ค่ะ มา เหออันนี้บอกไปแล้วว่าถ้ามีสองอย่างก็ A เหอ B แต่ถ้ามีหลายๆอย่างสุดท้ายเลยก็คือ และอะไร อย่างเช่นฉันชอบกินกล้วยส้ม มะละกอและ มะม่วง เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ เนาะ เขาให้ตัวอย่างประโยคมา我一个中国朋友和一个美国朋友ฉันมีเพื่อนคนจีนหนึ่งคนและ คนอเมริกาหนึ่งคน ใช้เหอเชื่อมค่ะ และ คนอเมริกาหนึ่งคน ต่อมาข้อสอง我家有三口人บ้านฉันมีสามคนมีใครป้าป่ามาม่าและ เหอวอและฉันพ่อแม่และฉันค่ะ桌子上有一个电脑和一本书บนโต๊ะมี คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องและหนังสือหนึ่งเล่ม โอเคเนาะ ต่อมาคำว่าหนึ่งหนึ่งแปลว่าได้ หนึ่งมาได้ไหม นะคะในที่นี้มันอย่างเช่นอ่ะดูตัวอย่างประโยคนะ明天下午我能去商店พรุ่งนี้ตอนบ่ายฉัน ฉันจะ ได้ไปซื้ออะไรคะ ไปเออฉันจะไปร้านค้า ฉันจะไปร้านค้าได้พรุ่งนี้ตอนบ่ายนะฉันจะไปร้านค้าได้ อ่ะ你能在这写你的名字吗เธอเขียนชื่อ写你的名字ค่ะเขียนชื่อใครเขียนชื่อเธอ ลงตรงนี้ได้ไหม อ่าเธอเขียนชื่อเธอลงตรงนี้ได้ไหมหนึ่งมา เห็นไหมนะคะ我想坐这吗ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมเสียงจั่วเจอมา นะคะ หนึ่งชมชมมาก็คือทำอะไรได้ไหมนั่นแหละ นะคะถ้าได้ตอบหนึ่งถ้าไม่ได้ตอบผู้หนึ่งไป นะคะ ตอบผู้หนึ่งไป โอเคไหมเมื่อเช้ามีคำหนึ่งที่เราซื้อนำเสนอคำว่าอะไรนะเคออีเนาะเคออีความหมายเดียวกับคำว่าหนึ่งเลย เคออีมา วอเคออีถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนจากหนึ่งไม่ใช้เคออีเออเปลี่ยนจากเคออีเป็นหนึ่ง เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นเคออีนะคะพูดเองสลับเองนะคะเคออี แปลว่าได้เหมือนกันความหมายเดียวกัน วอเคออีจั่วเจ้อมาฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม ถ้าได้ตอบเคออี โอเคไหมคะ ถ้าไม่ได้ก็ตอบปู้เคออีเหมือนกันค่ะความหมายเดียวกัน ใช้เหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูคำว่าชิงชิงเป็นคำสุภาพ นะคะแปลว่า please นั่นแหละที่แปลว่ากรุณาหรือเป็นคำสุภาพนะคะหรือขอก็ได้เชิญก็ได้ชวนก็ได้ชิงนะคะมีหลายความหมายขอก็ได้เชิญก็ได้ชวนก็ได้นะคะข้อหนึ่งชิงเสียนิน的名字อ่าเชิญเขียนชื่อตรงนี้ค่ะ เขียนชื่อของคุณตรงนี้ค่ะ นะคะ请喝茶เชิญดื่มชาค่ะ请坐เชิญนั่งค่ะ อ่า请你吃饭คืออะไรคะ ชวนชวนเธอกินข้าว请你吃饭一起吃饭ชวนเธอกินข้าวด้วยกันอย่างนี้นะคะ请ค่ะ เชิญให้ทำอะไร ชวนให้ทำอะไรค่ะ请ตามด้วย动词ไอ้ตัวนี้คือ动词ก็คือ verb นั่นเอง เนาะ อ่ะอันนี้คือ课文เมื่อเช้านี้เราซื้อเจียงไปแล้วเนาะนะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูตรงนี้ อันนี้ให้ทำให้อ่านแล้วก็ทำไปแล้วใช่ไหมอ่ะ电脑มาดูซิใครไปทำมาบ้างล่ะ电脑在哪在哪คอมพิวเตอร์อยู่ที่ไหนคะ课文แรกคอมพิวเตอร์อยู่ที่ไหน อะไรคะคอมพิวเตอร์อยู่ที่ไหนคะ ถ้าเราจะตอบเราจะบอกว่า电脑อยู่ที่ไหนคะ电脑在อะไรคะ เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะใช่ไหม คอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะภาษาจีนว่าไงใครได้ คอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะ ข้อหนึ่งค่ะ
电脑
อะไรคะ
电脑在桌子上。
คอมพิวเตอร์ อ่า对的很好电脑在桌子上ค่ะขอเขียนเลขหนึ่งก่อน电脑电脑在桌子上ค่ะ桌子上โอเค อ่า在桌子上面อ่ะเติมให้มันเต็มนะ在桌子上面โอเค ต่อมา 书在哪书ก็อยู่ที่ไหนคะ ข้อสอง书อยู่ที่ไหน ก็บนโต๊ะใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่อ่ะ ใช่ใช่ไหม เนี่ย <laughs> โอเคเขาบอกว่าบนโต๊ะมีคอมพิวเตอร์และ และอะไรคะและ และ书 โอเค书在哪นะคะก็คือข้อสองก็คือ书在哪里书在桌子下面อีกเจียนอ่าช่างเมียนอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะได้书在桌子上面โอเค มา书在桌子上面นะคะ โอเค อ่ะมาดูข้อสาม桌子里有桌子里面有什么บนในโต๊ะในโต๊ะมีอะไรคะ มีใครไปตอบมาบ้างละในโต๊ะมีอะไรลูก ในโต๊ะมีอะไร มีอะไรคะ 杯子在桌子里นี่ไง ใช่ไหม ในโต๊ะมีอะไรคะ มี杯子ค่ะ อันนี้ตอบข้อสามค่ะ 杯子在桌子里ค่ะ ได้แล้ว มาข้อสี่哪个人是หวังฟาง ใครคือหวังฟางคะ คนไหนคือหวังฟาง คนไหนคือหวังฟางลูก คนเฉียนเมี่ยนหรือคนโฮเมียน เฉียนเมี่ยนหรือโฮเมียน เวลาเราตอบเราจะตอบว่าอะไร เฉียนเมี่ยน那个人叫叫อะไรคะ หวังฟางค่ะ คนที่อยู่ข้างหน้าคนนั้นคือหวังฟาง 前面那个人叫หวังฟาง โอเคไหม อันนี้คือข้อสี่ คนข้างหน้าชื่อหวังฟางค่ะ ต่อมาข้อห้าค่ะ那个人ชื่อเซี่ยเผิง คนไหนคือเซี่ยเผิง เซี่ยเผิงก็คือ后面那个人后面那个人叫什么叫เซี่ยเผิง โอเคไหม后面那个人คนที่อยู่ข้างหลังคนนั้นคือ ถ้าไม่ใช้เจียวใช้ชื่อก็ได้ที่แปลว่าเป็นคือใช่ ใช่ไหมอ่าใช้เจียวก็ได้ เจียวเลยนะคะ หรือชื่อตัวนี้ก็ได้ ชื่อนะคะ ที่แปลว่าเป็นคือใช่ โอเค后面那个人叫เซี่ยเผิง คนที่อยู่ด้านหลังคือเซี่ยวอ่าเซี่ยเผิง โอเคไหมคะ อ่ะ ตอบแล้วห้าข้อ มา exercise ดูรูปค่ะ ดูรูปและเติมประโยคให้สมบูรณ์ อ่ะ ข้อนี้ ได้ว่าไงคะ มีคำว่าโย อันนี้คือแหละโย มันอยู่นี่ แต่ว่ามันตกมา อะไรคะ เราจะบอกว่าอะไร บนโต๊ะมีอะไรคะ มีอะไรเนี่ย แก้ว ใช่ไม่ใช่ บนโต๊ะว่าไงคะ บนโต๊ะภาษาจีนว่าไง บนโต๊ะภาษาจีนค่ะ อะไรนะ
桌子上面。
对桌子上面ทันนะทันนะ ตัวจื่อช่างเมี่ยนโยอะไรคะ มาทางนี้ดีกว่าจะได้พิมพ์ง่ายนะคะ มาอันนี้ดีกว่านะคะ เราก็จะได้ว่าจัวจื่อ ช่างเมี่ยนค่ะ อืมตัวจื่อช่างเมี่ยนโยอะไร
杯子。
โยถ้ามีอันเดียวค่ะ อีอะไรคะ
一个杯子。
ด้วย一个杯子ค่ะ一个杯子โอเค ได้แล้วนะคะ桌子上面有一个杯子เอามาเติมค่ะ อ่า นะ อ่ะต่อมารูปที่สองค่ะอะไรไม่รู้ รูปโน้ตบุ๊กมีโน้ตบุ๊กมีหนังสือแล้วมีคำว่าโยกับเหอค่ะ ก็คือบนโต๊ะมีอะไรคะมีอะไรกับอะไรนั่นเองใช่ไหม อันนี้เชื่อมกันใช่ไหมคะ อ่าเราก็เอาเหมือนเดิมอีกว่า ตัวจื่อ ช่างเมี่ยน อ่าก๊อปไม่ได้ด้วยนะคะตัวจื่อ อ่ะ ช่างเมี่ยนทำไมตัวจื่อช่างเมี่ยนโยอะไรคะ เอาอะไรก่อน จะเอาโน้ตบุ๊กหรือหนังสือก่อน อืม อ่ะ
เอาโน้ตบุ๊กก่อนค่ะ
อ่าโน้ตบุ๊กว่าอะไรคะ e ถ้าโน้ตบุ๊กเป็นเครื่องใช้คำว่าไทก็ได้ค่ะ e ไท เตี้ยน เตี้ยนหนาวค่ะ e ไทเตี้ยนหนาวไทตัวนี้เป็นลักษณะนามของเครื่องค่ะโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง กับเหออะไรคะหนังสือ กี่เล่มเนี่ย เห็นกี่เล่ม ไม่ต่ำกว่าสามเล่มอันนี้วางเปิดหนึ่งเล่มแล้วก็ข้างหลังอีกสองเล่มเป็นสามเล่ม หนังสือสามเล่มว่าไงลูก เลขสามค่ะซานอะไรคะ
三个杯子，呃，三个本书。
ซาน ไม่ใช้เกอร์นะคะ ถ้าเกอร์ก็คืออันดังนั้นเราใช้แค่เปิ่นอย่างเดียวค่ะที่แปลว่าเล่มโอเคไหมซานเปิ่นชูค่ะ หนังสือสามเล่ม โอเคไหมคะ อันนี้คือลักษณะนามสีนี้คือลักษณะนามค่ะ นะคะใช้อันใดอันหนึ่ง อ่ะไม่ชัดเลยเอาใหม่ นะคะ อ่า ไม่ชัดอีกเหมือนเดิมเอ๊ะ นะคะอ่ะนี่ นี่คือลักษณะนาม เนาะ นะคะโอเคไทกับเปิ่นค่ะเป็นลักษณะนามค่ะเอออันนี้ก็เมื่อกี้ใช้เราใช้เกอร์ใช่ไหมอ่าเกอร์ก็เป็นลักษณะนามค่ะใช้อันใดอันหนึ่งอันนี้คือจำนวนหนึ่งคือจำนวนเกอร์คือลักษณะนามค่ะไปจื่อคือคำนามอันนี้ก็เหมือนกันโอเคนะต่อมาค่ะวอหนึ่งอะไรไม่รู้จากรูปวอหนึ่งอะไรมาหนึ่งอะไรคะคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืนเขาน่าจะพูดว่าวอหนึ่งอะไรอะไรคะจั่วมาฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมถูกต้องไหมนะคะฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมวอหนึ่งจั่วมาโอเคเติมจั่วเข้าไปค่ะจากรูปอ่ะมาดูอันนี้อะไรไม่รู้ดูจากรูปแล้วทาจ้ายอะไรไม่รู้กงจั่วค่ะได้อะไรคะได้อะไรดีดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นอะไรคะร้านค้าใช่ไม่ใช่ร้านค้าว่าไงร้านค้า
商店。
อ่า商店ค่ะ他在商店工作ค่ะเขาทำงานที่ร้านค้าค่ะอ่ะอันนี้มาดูนะคะอันนี้คือลักษณะนามทั้งหมดเลยมีเกอร์มีโขมีเปิ่นมีไขว้อ่านะคะเกอร์เป็นชิ้นเป็นอันโขใช้กับลักษณะนามของคนเนี่ยคนที่อยู่ในบ้านคนในครอบครัวเราใช้โขเราไม่ใช้เกอร์เกอร์ใช้ลักษณะนามคนก็ได้นะคะเปิ่นเล่มค่ะไขว้เป็นเงินค่ะเงินหยวนนั่นแหละนะคะลักษณะนามเป็นไขว้อ่ะมาดูข้อหนึ่ง我家有三อะไร三อะไรคะ
口。
อ่า口人ค่ะ我家有三口人ค่ะต่อมาสี่เป็น C โอเคข้อสองค่ะ第二我买一อะไรไม่รู้ไปเจอค่ะ 一อะไรคะ一个杯子ค่ะ我买一个杯子ฉันซื้อแก้วหนึ่งใบค่ะต่อมาข้อสามค่ะ我有五อะไรไม่รู้汉语书ค่ะฉันมีอะไรอะไรห้ามีหนังสือภาษาจีนค่ะหนังสือใช้อะไรเปิ่นแน่นอนอ่านะคะมีหนังสือภาษาจีนห้าเล่มต่อมาข้อสี่ค่ะอีจื้อปาฉืออะไรไม่รู้เฉียนค่ะปาฉือแปดสิบเก้าอี้แปดสิบแปดสิบอะไรคะไขว้อะอันนี้ A หายนะเนี่ยไขว้ต้องมี A ด้วยนะคะเออนะไขว้นะคะ ควาย นะคะควาย อ่านะคะควาย เก้าอี้แปดสิบหยวนค่ะ อ่าโอเค นะ ทีนี้เราจะมาสอบอ่าทีนี้มีมีคำถามไหมคะ มีไหม นะคะก็คือ อ่ะทีนี้เราจะ เป็นแบบทดสอบนะคะเป็นเลี่ยนสีเนาะนะคะสิบข้อ สิบข้อแปลประโยคให้ถูกต้องจากไทยเป็นจีนและจากจีนเป็นไทยค่ะสิบข้อข้อละหนึ่งคะแนน อ่ะ ให้จะให้ทำตัวอย่างให้ข้อไหนดู ให้เลือกหนึ่งข้อ แล้วที่เหลือจะให้ไปทำเอง อ่ะ เลือกหนึ่งข้อค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาข้อไหน เราไทยเป็นจีนหรือจีนเป็นไทย อ่ะเร็ว ให้เลือกคนละหนึ่งข้อค่ะ ไม่มีคนเลือก ไม่มีคนเลือกเลย ไม่มีใครเลือกเลย สุ่มมาค่ะลูกสุ่มมาจากข้อไหน อ่ะเหล่าซือ ขอบอกข้อข้อไหนนี่ ข้อสี่แล้วกัน อ่ะ ข้อสี่ค่ะ 李老师家在前面李老师家在前面แปลว่าอะไรคะ คุณครูหลี่ทำไม李老师家在前面แปลว่าอะไรคะ เจียค่ะบ้านค่ะบ้านของใครคะ บ้าน ของ หลี บ้านของคุณครูหลี่สิอืม บ้านของคุณครูหลี่ อยู่ที่ไหนคะจ้าเฉียนเมียนค่ะ อยู่ข้างหน้า โอเคไหม บ้านของหลีเหล่าชื่ออยู่ข้างหน้าค่ะ บ้านของคุณครูหลี่อยู่ข้างหน้าโอเคไหม นะเสร็จแล้ว ที่เหลือไปทำเองหนึ่งสองอีกเก้าข้อได้แล้วคนละหนึ่งคะแนนค่ะ ที่เหลือไปทำเองโอเคไหมแปลจีนเป็นไทยแปลไทยเป็นจีน เนาะ นะคะ ใครไม่เข้าใจสามารถไปดูวิดีโอย้อนหลังได้ อ่ะโอเคมีคำถามไหมคะ มีไหมไม่มีนะเงียบ นะคะอ่ะงั้นครูขอหยุดวิดีโอก่อน